กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไนท์ จากช่อง Night BlackHeart นะครับ และวันนี้เราก็จะมาแจก add-on ที่คนในช่องผมเรียกร้องเรียกหากันมากที่สุดเนาะ ไม่ว่าจะ stream กี่ไลฟ์กี่รอบ กี่คลิป คนดูก็ยังถามหา add-on นี้ตลอดเวลา ถ้าใครเคยดูมาแล้วหรือเคยโหลดมาแล้วก็น่าจะรู้ว่าข้างหลังนี้คืออะไรเนาะผมเพิ่งจะเจอครั้งแรกนี่แหละ ก็หลังจากใส่ add-on มาก็บินไปบินมาว่าจะหาสถานที่เพื่อรีวิว add-on ปรากฏว่าเดินมาเจอสถานที่นี้แล้วก็ปรากฏว่ามันมีที่ข้างในที่แบบเตรียมไว้พร้อมเลย <laughs> เอาล่ะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเนาะ ไอคนที่เรียกร้องกันมาเยอะอะกดไลค์ด้วยนะถ้ากดแชร์ด้วยก็ดี อ่ะ งั้นก็ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย อ่ะ เอาละครับ ก็เรามาดูที่ว่าข้างในคืออะไรเนาะ ก็จริงๆ อันนี้มันต้องเป็นเตียงนะเว้ยยังไม่ได้บอกชื่อ add-on เลยนะว่ะชื่อ add-on ก็คือเจนนี่เนาะ นอกจากเจนนี่เราก็จะแจกเอลลี่ด้วย เจนนี่กับเอลลี่ แจก2ตัวพร้อมกันเลย ต้องอะไรเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ไม่อ่านชื่อแล้วกันนะ โอเค ใครอ่านออกก็อ่านออกแล้วกัน แล้วนี่มันอะไรเนี่ย โอเค ขอสำรวจไปหนึ่งนะ อันนี้คือหลังจากใส่ add-on มาแล้วก็บินหาที่จะหาที่ที่จะรีวิว add-on ปรากฏว่ามาเจอแบบบ้านในนี้ ก็แล้วมันก็มีเตียงไว้ให้ กับ ไข่ แบบว่าพร้อมอะจริงๆ แต่ว่าไม่รู้เป็นไรนะ คือ resource pack ของเตียงมัน bug กลายเป็นแบบเนี้ยนะ แต่มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ทำการหยิบออกมา แล้วก็เราก็หยิบไอ้นี่มาด้วยนะ emerald ไม่ใช่นั่นมันเพชร นี่ emerald อยู่นี่ เอาไม่ใช่อันนั้น อันนี้ นั่นแหละ อ่ะ เอาละครับ ก็ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะมารีวิวกันเนาะ จงโผล่มา ทาดา <laughs> คนดูเรียกร้องเรียกหากันชิบหายเลย เนี่ย เดี๋ยวก็เลยแถมให้อีกตัวหนึ่งเจนนี่ ก็ เจนนี่กับเอลลี่นะครับสอง add-on ผมจะแจก2 add-on ในคลิปนี้นะ ซึ่ง บอกไว้ก่อนมันไม่สามารถใส่ทับใน world เดียวกันได้นะครับ เนี่ย ก็คือ world หนึ่งอ่ะ เราสร้างมาใช่ปะเนี่ย เห็นปะเอลลี่กับเจนนี่ เราจะไม่สามารถใส่ใน world เดียวกัน ถ้าใส่กันมันก็จะ bug นะครับ ถ้าใส่รวมกันมันจะ bug เนาะ เพราะงั้นให้เราใส่ทีอันนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนก็ถอดอันนี้ออก แล้วก็ถอดเจนนี่ออกแล้วไปใส่เอลลี่แทนเนาะ มันก็จะแบบสับที่กันเนาะ เตียงก็ยังเป็นเตียงเดิม ส่วนเจนนี่ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเอลลี่แทน อ่ะ เรามาดูดีกว่านะว่าเอลลี่มีอะไรบ้าง ก็จะมีอันนี้เนาะ แล้วก็มีอันนี้กับอันนี้โอเค <laughs> ซึ่งถ้าอันนี้มันก็จะแบบ ถอดชุดออกอะนะ เปลี่ยนเป็นการถอดชุด อันนี้ก็คงจะรู้ๆกันอยู่ก็ กินไอติมมาเนาะ อมไอติม อันนี้ก็แบบ ไม่พูดดีกว่า <laughs> โอเค ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆไม่ กูจะไม่แบบกดให้ดูเลยค่ะเข้าใจปะคือ ขี้เกียจเซ็นเซอร์ ไม่ค่อยได้ทำแนวเซ็นเซอร์เท่าไหร่เพราะงั้นบอกไว้ก่อนว่าขี้เกียจทำเซ็นเซอร์มาก ถ้าถือมันก็จะสนใจใช่ไหม เอ๊ะทำไมมันนิ่งกิบขนาดนั้น นิ่งมากอะนิ่งเป็นหุ่นเลยอะ ฮัลโหลถ้าเกิดกดแล้วมันจะนี่ไหมเนี่ยไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ไอ เอาจริงก็พอใจนี้ให้ได้อยู่นะเซ็นเซอร์ได้อยู่ ทำแบบ นิดหน่อยแล้วกันนิดหน่อยแล้วกันแค่ Jenny พอแค่ Jenny ตัวเดียวพอ มันต้องแบบไหนวะ เชี่ยไม่เอาละเปลี่ยนใจไม่เอาดีกว่า <laughs> โอเคใครอยากรู้ว่ามันเป็นไงก็โหลดไปเล่นเอาแล้วกันนะครับใครอยากรู้เป็นไงเนาะอ่ะเราไปดูต่อไปเราไปดูเดี๋ยวขอออกไปถอด addon ก่อนนะครับถอดจาก Jenny แล้วใส่เอลลี่แทนเนาะแล้วเจอกัน นี่นะครับท่านผู้ชมให้เรามาที่ตรงนี้เนาะแล้วเราก็ถอด Jenny ถอดออกเห็นไหม ถอด Jenny ออก แล้วเราก็ไม่ใส่ตรงนี้แทน เอลลี่เห็นหรือเปล่าใส่เอลลี่เข้าไป โอเค เดี๋ยวแล้วทำไม Jenny mod มันขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ skin Jenny เอา skin เอลลี่แล้วก็ถอด Jenny ออก <laughs> มันไม่ถอดจะเอาไงกูวะฮะ สักเปรี้ยงปะ เอาล่ะมันคงจะคิดว่าเป็นอันเดียวกันนะเพราะว่ามันก็ต่างกันแค่สแพ็คอะไม่เป็นไร ถ้าเกิดมันเป็นงี้ก็ลองเอาเอลลี่ไว้ด้านบนดูนะครับว่ามันจะเป็นไงบ้าง เอาล่ะโอเคตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วเนาะไหนเราลองวางนี่ไงเปลี่ยนชื่อจาก Jenny เป็นเอลลี่แล้วพอเราวางดูสิ ฮาดาโผล่มาแล้วนี่โอ้โห ดำแดงด้วยนี่ดูดีกว่า Jenny เยอะเอ้ยเชียไม่ <laughs> สถานด้านนี้ถูกแล้ว กูจะติดเหลืองไหมเนี่ย <laughs> คลิปกูจะติดเหลืองไหมเนี่ย โอเคก็จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้เนาะแต่ว่าท่าทางมันจะต่างกันนะคืออันแรกกับอันสุดท้ายเนี่ยมันจะต่างกันเนาะ อันกลางก็เหมือนกันแล้วก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ เขาเข้าใจกันอยู่ ก็ยังนิ่งเหมือนเดิมไม่สามารถขยับได้ <laughs> ข้างในนี้สถานที่มันมีเหี้ยหรือเปล่าเนี่ยฮะ ลองไว้ด้านนอกดิ เนี่ยข้างนอกไม่เป็นไรเห็นปะ จะวิ่งตามเนาะถ้าเกิดว่าเจอ ซึ่งต้องขอไปก่อนนะครับว่า มันต้องมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจแน่นอนก็คืออันสุดท้ายเนี่ยก็คือมันต้องใช้เตียง มันต้องใช้เตียงอันนี้ถ้าเราจะเลือกตัวเลือกสุดท้ายนะหนึ่ง ถ้าเราจะเลือกตัวสุดท้ายมันต้องใช้เตียงไม่งั้นมันจะใช้ไม่ติด ขุดได้ไหมเนี่ยโอเคขุดได้ขุดได้ขุดได้ เอลลี่ bed เห็นไหมก็คือเรามาดูกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้กดไม่ได้ถ้ากดแล้วมันคือ ถ้าคือกดแล้วมันไม่มีเตียงนะครับมันจะ fail เนาะ เนี่ย ถ้าเรากดสุดท้ายแล้วมันก็จะแบบมันจะกลายเป็นอันที่2แทนเรากดอันที่3มันเป็นโดยที่ไม่มีเตียงนะ ถ้าเราแบบล่างมาอยู่ใกล้ๆเตียงนะ แล้วเรากดถือเนี่ยต้องถือไม่รอดด้วยนะครับ ถือแล้วกดอันที่3เนาะมันก็จะได้ มันก็จะถึงได้เนาะซึ่งถามว่าไอเทมชิ้นนี้อยู่ไหนก็ อ้าวเฮ้ย ฮัลโหลเออนี่ไงได้ละอ่ะมันจะอยู่ช่องนี้นะครับช่องเตียงเห็นไหมมันก็จะมีเตียงแล้วก็มีเอลลี่แล้วก็เอลลี่ที่แปลว่านั่นแหละเออก็คือเอลลี่ที่แบบไม่ใช่ชุดเนี้ยนะ กูเกลียดว่าแม่งใหญ่ชิบหายเลยจะติดเหลืองตรงนี้แหละ เนาะโอเคเข้าใจตัวนะครับก็คลิปนี้ไม่อยากอะไรมากมายเนาะ นี่ทำเพราะคนดูไม่ขอมากันโคตรเยอะเลย50กว่าไลค์ใน stream ครั้งนั้นอ่ะแล้วคนดูโคตรเยอะเลย ก็มาทำให้ตามที่เคยพูดไปแล้วนะครับเนาะ ไม่ได้โกหกกันเห็นไหมโอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ คลิปนี้มีแค่นี้แหละไม่ทำอะไรมากกว่านี้ใครอยากรู้อยากดูก็โหลดเอาไปเล่นกันเองนะโอเคปะ ลิงก์ก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย